นะครับในข้อที่2นะครับสระน้ำมีท่อสำหรับให้น้ำเข้า2ท่อครับ โจทย์บอกว่า จากที่ไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำเลยนะถ้าเปิดแต่ท่อหนึ่งน้ำจะเต็มใน6ชั่วโมงจากตรงนี้เราก็เลยเอามาเขียนได้ว่า เปิดท่อที่1อย่างเดียวนะ1ชั่วโมงจะได้น้ำ เข้าสระ ก็ต้องเป็น1/6ของสระ นะ อีกประโยคนึง เขาบอกว่าเมื่อเปิดทั้งสองท่อครับ นะเปิดทั้งสองท่อน้ำจะเต็มใน4ชั่วโมงครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดทั้งท่อ1ท่อ2 1ชั่วโมง จะได้น้ำเข้าสระ ก็ต้อง1/4ของสระ ตรงท่อหนึ่งเนี่ยเอาน้ำเข้ามา1/6ของสระ แต่พอสองท่อจะได้1/4ของสระ ดังนั้น ท่อสองจะเอาเข้ามาเท่าไหร่ก็คือ ส่วนที่ท่อสองเอาเข้ามาก็คือส่วนที่1/4ของสระมันมากกว่า1/6ของสระนั่นเอง ตรงนี้งงๆไหมครับ ตรงนี้งงๆป่ะ มีเริ่มงงไหมโอเคเพราะฉะนั้น ถ้าเปิดเฉพาะท่อสอง 1ชั่วโมง จะได้น้ำเข้าสระ เราก็เอาปริมาณน้ำ ที่เกิดจากสองท่อรวมกันเป็นตัวตั้ง หักออกด้วยปริมาณน้ำ ที่มาจากท่อหนึ่ง เมื่อมันลบกันก็จะกลายเป็นปริมาณน้ำที่มาจากท่อสอง 4กับ6คลนอคือ12 4ขยาย12ขยาย3เท่า1ขยาย3เท่าก็เป็น3 6ขยาย12ขยาย2เท่า1ขยาย2เท่ากลายเป็น2เห็นนะ ก็เป็น1/12ของสระครับ ชั่วโมงหนึ่งได้1/12ของสระ ถ้าจะเปิดให้เต็มเลยก็ต้องให้ได้12/12ใช่ป่ะ นั่นก็คือต้องใช้12ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะเปิดเฉพาะท่อ2จนน้ำเต็ม บางคนคล่องๆชั่วโมงหนึ่งได้มา1ส่วน12นะ งั้น12ชั่วโมงก็จะได้12ส่วน12ก็คือ1สระนั่นเองนะครับสรุปก็คือ12ชั่วโมงเอาตรงนี้มากลับเศษเป็นส่วน นะครับ หรือ คิดจาก เอาปริมาณน้ำที่ต้องการคือ1สระหารด้วยปริมาณน้ำที่จะได้ใน1ชั่วโมงคือ1ส่วน12ของสระ หน่วยที่จะออกมาก็จะเป็นหน่วยชั่วโมงแล้ว สระกับสระตรงนี้ตัดกันไป กลายเป็น1หารด้วย1ส่วน12 1คูณด้วย12ส่วน1ก็12ชั่วโมง